นั่งทำงานในห้องแอร์ทั้งวันทำไมเราดูเหนื่อยจัง นั่นคือเซลล์ของคุณกำลังล้าแบบไม่รู้ตัว ใครกำลังเจอปัญหานี้อยู่กล้วยแนะนำ Concentrate Liquid Glow ของ Bioactive Plus รวบรวมสุดยอดนวัตกรรม เอส โอ ดี ค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาอยู่ในวงการการเสื่อมแล้วก็การชะลอวัยช่วยฟื้นฟูผิวจากระดับต้นตอของความเสื่อมเลยค่ะ ที่สำคัญเนี่ย คนไหนที่นอนไม่ค่อยหลับเนี่ยเขาบอกว่าตัวเนี้ยกินแล้วคือหลับสบายมากกล้วยเพิ่งลองมาแค่ สองสาม วันค่ะ ผลลัพธ์เนี่ยมันยังไม่ชัดเจนแน่นอนค่ะ แต่วันนี้ขอมารีวิวรสชาติก่อน รสชาติคือกินง่าย เหมือนอารมณ์เรากินน้ำผึ้งมะนาวแบบในแบบนั้นเลย รู้สึกว่าสดชื่นมากๆเลย แล้วที่สำคัญนะ เวลากินนะ ให้กินหลังมื้ออาหาร หรือว่ากินระหว่างมื้ออาหารก็ได้ค่ะ ตอนแรกก็คิดค่ะว่าราคามันสูง แต่พอคิดถึงร่างกายตัวเองที่ใช้งานอย่างหนักเราไม่เคยดูแลร่างกายถึงระดับเซลล์เลยอะเต็มที่ก็คือสกินแคร์แล้วก็ทรีทเมนต์พอกล้วยคิดได้แบบนี้กล้วยกดสั่งทันทีเลยค่ะ ร่างกายตัวเนี้ยถ้าเกิดเราดูแลตัวเองดีๆเนี่ยมันหาเงินได้อีกเยอะค่ะ ใครอยากได้นะคะ กล้วยปักตะกร้าไว้แล้วนะคะ ที่ซ้ายมือกดได้เลยค่ะ